พาไปเดินเล่นแถวพระนครพร้อมไปแก้กรรมกันที่วัดสุทัศน์กันค่ะ นั่ง MRT มาลงที่สถานีสนามชัย วันนี้เลือกออกทางออกที่ 4 นะคะ ไปปากคลองตลาดกันก่อนค่ะ หาอะไรกินเล็กๆน้อยๆ ไปเจอร้านนี้ใน Google Map นะคะ ก็เลยลองแวะไปค่ะ ชื่อว่าร้านเสี่ยวหลัง ร้านนี้มีแค่ 2 เมนูเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือกะเพราไก่กับไก่กระเทียม แล้วเขาก็คือให้ข้าวแบบจุกๆไปเลย จากนั้นเราเรียกมุมหมี่ไปวัดสุทัศน์กันค่ะ ซึ่งวัดสุทัศน์นะคะ เด่นในเรื่องของการมาแก้กรรมขอขมา หากใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ อยากตัดกรรมอยากตัดเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้มาวัดนี้ หากมาทางหน้าวัดนะคะ ให้เดินมาทางข้างหลังค่ะ จะมีซุ้มให้ไหว้ขอขมากรรมอยู่ ซื้อดอกบัวธูปเทียนเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาท่องบทค่ะ จะบอกว่าบทเนี่ยค่อนข้างยาวใช้ได้เลย เมื่อท่องบทเรียบร้อยนะคะ ก็นำดอกบัวไปใส่ในกระถางและนำเงิน 5 บาทใส่ไว้ในพาน เป็นอันเสร็จสิ้นการขอขมากรรมค่ะ จากนั้นเราก็นั่งมุมนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปยังท่าเตียนค่ะ เพื่อไปหาร้านกาแฟอร่อยๆกินกัน และมาจบที่ Vivi The Coffee Place ค่ะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เห็นวิววัดอรุณด้วยค่ะ ใครที่อยากมาถ่ายรูปกับวิววัดอรุณนะคะ ก็แนะนำมาร้านนี้เลย และปิดท้ายกันที่วัดโพนะคะ ก็เดินมาไม่ไกลค่ะ เป็นอีกวัดที่วิจิตรงดงามมากจริงๆ พี่สาวชาวจีนก็คือมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมากๆค่ะ และถ้ามาวัดโพนะคะ ก็ต้องมาไหว้พระพุทธไสยาสน์นะคะ หรือพระนอนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งสายมูนะคะ ก็จะมาขอเรื่องความรักกันที่นี่อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีฤาษีดัดตน 82 ตน ที่เป็นท่าบริหารร่างกาย 80 ท่า ก็สามารถไปตามรอยความสวยงามพระนครกันได้นะคะ